ม้าลมหรือว่าไดอาน่าเนี่ยใส่ rune กันยังไง สร้างตำนานเอาไว้มากมายนะครับ กับการแปลงร่างยิง skill เกจเต็ม แล้วก็กลับเป็นม้าแล้วก็แปลงร่างยิง skill วนไปเรื่อยๆจนอีกฝั่งหมดทีม เราก็เคยได้เห็น replay กันมามากมายแล้วนะครับ แล้วอย่างในช่วงนี้เนี่ยลิงน้ำกำลังเป็น meta ม้าลมเนี่ยสามารถเอามาแก้ทางได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะว่า skill เขาเนี่ยสามารถยิงและลบ buff ได้แล้วตอนนี้ติดพิษด้วยนะ แนวทางการเล่นนะครับ ก็จะมีทั้งเล่น crit dam แต่ว่า crit rate ต้องร้อย ถ้าใครไม่เล่น crit dam ก็มาทำเลือดเยอะๆ บวกหลังได้สัก สามหมื่นห้าพัน up เนี่ย ถือว่าถึกมากแล้วนะครับผม แต่ถ้าทำได้ สี่หมื่น ก็จะเฟี้ยวหน่อย crit dam ทำได้ก็ดีนะครับ แล้วก็มีแม่นยำติดเอาไว้สัก สิบ ยี่สิบ ผมว่าก็จะช่วยในการลบ buff แล้วก็แปะพิษได้นะครับ rune ที่นิยมใส่กันก็จะเป็น Extra Turn กับ Will นั่นเองครับผม ตามนี้เลย ที่สำคัญคือ crit rate ร้อยนะฮะ ในส่วนของ Artifact เนี่ย อาจจะเอาเป็น Additional ตาม เอช พี นะครับผม หรือว่าพวก crit skill สอง crit เบ้าเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ได้ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับผมก็กันธาตุก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวก Additional เนี่ย ก็จะทำให้ damage ต่อฮิตเนี่ยแรงขึ้นเพราะว่าเขายิงทีละสี่ฮิตนะครับ